พยายามถ้าดื่มน้ำก็เอาน้ำที่มันมีฤทธิ์เป็น alkaline นะฮะน้ำที่เป็นด่างนะครับแล้วก็อย่างน้ำอัดลมเนี่ย พี เอช มัน สองจุดสอง กรดมากๆเลย กินปั๊บมีแต่มีแต่ลบกับลบแถมมีน้ำตาลอีกโอ้ยเรียบร้อยเลยใครชอบดื่มน้ำอัดลมนะเราเลิกพูดเลยเรื่องความสูงนะเพราะว่ามันจะ มันจะเป็นตัวถ่วงอ่ะอาจจะสูงได้แต่โอ้โหเหนื่อย นะถ้าเลิกกินซะเลยจะดีกว่ายกตัวอย่างนะครับ น้ำชากาแฟเนี่ยน้อยๆหน่อยถ้าเยอะเกินไปก็เป็นก็เป็นกรดเยอะแอลกอฮอล์ก็เป็นกรดเยอะเนื้อสัตว์ก็เป็นกรดเยอะตอนนี้กินเจกันเนี่ยกินเจนี่ก็ก็เป็นด่างเยอะหน่อยนึงช่วงนี้นะแต่สักพักเดี๋ยวไปให้กลับเลยแต่ว่าน้ำมันที่ใส่เนี่ยน้ำมันพืชเนี่ยก็ทำให้เกิดความเป็นกรดได้เหมือนกันและร่างกายมีแนวโน้มที่จะเป็นกรดมากกว่าเป็นด่างเพราะฉะนั้นก็บอกว่าอะไรที่เป็นด่างขึ้นมานะ แม้แต่สมาธินะ ถ้า meditation ดีๆจิตใจดีๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นด่าง ร่างกายจะเป็นด่าง มันสั่งฮอร์โมนในร่างกายแต่ถ้าเผื่อเราเครียดนะ เครียดขี้โมโหนะพวกนี้ร่างกายจะเป็นกรด พอเครียดปั๊บร่างกายเป็นกรดปั๊บไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจให้สบายปลอดโปร่งอะไรเป็นด่างถ้าคนที่ทำจิตใจสบายปลอดโปร่งพวกนี้นะครับไม่มีความเครียดใดๆนะมะเร็งไม่ค่อยเกิดหรอก สังเกตดูพวกเป็นมะเร็งเนี่ยมักจะเป็นพวกขี้โมโห ลองนึกดูนะญาติพี่น้องที่เคยเป็นนะขี้หงุดหงิดขี้โมโหโกรธง่ายกินไม่ระวังกินกรดเยอะ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสเป็นได้มากกว่านะครับ โอเคต่อไปฮะ เอ่อ ที่ในการแก้ไขร่างกายก็จะมีกลไกของร่างกายที่ทำอันนี้อันนี้ไม่เป็นไรภาษาอังกฤษมันเยอะเกินไป นะ <coughs> ครับมันก็มีวิธีการที่ปรับตัวแก้ไขผ่านเลยดีกว่า นะครับเอ่อทีนี้ไอ้ตัวที่ปรับปรับกรดด่างในร่างกายก็จะมีเรื่องปอดนะฮะเรื่องไตนะฮะเรื่องหายใจเรื่องวิธีคิดนะฮะหลายๆอย่างประกอบกันมันก็พยายามปรับอยู่แล้วนะครับ โอเคผ่านไปดีกว่านี้ <coughs> ทีนี้ถ้าเป็นกรดเกินไปเนี่ยนะครับร่างกายก็จะ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะฮะแล้วก็จะเพลียๆง่ายๆนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดโรค อะไรตามมาคือร้ายสุดคือตายโคม่าอาจจะมึนๆงงๆอะไรแบบนี้ครับในตรงกันข้ามถ้าเกิดร่างกายเป็นด่างเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นด่างนะเป็นกลางๆกดไปด่างไปไม่ดีอยู่แล้วที่พูดนี่คือว่าถ้าเกิดมันเบ้มาด้านนี้ ก็เป็นแบบนี้เบ้ด้านนี้เป็นแบบนี้นะครับไปฮะ ผ่านไปเลยผ่านไปเลย เอออย่างที่บอกฮะว่าปัจจุบันนี้นะครับมันมี ข้อมูลอย่างเช่นเรื่องอาหารอาหารทางตะวันตกที่เรานำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยหลายๆอย่างมันทำให้ร่างกายมีแนวโน้มจะไปทางด้านนู้นซะเยอะ นะครับจังฟู้ดพวกนี้ เอ่อเรื่องนมก็เหมือนกันนะฮะนมมันโตจากฮอร์โมนข้างในนะครับโปรตีนแคลเซียมผมว่าไม่เกี่ยวนะครับผมเคยไปที่อิตาลีนะฮะไป ประชุมเรื่องโครงการ macrobiotic ไม่ทราบเคยได้ยินไหม อาหารธรรมชาตินะ macrobiotic พวกนี้จะ anti นมอย่างมากเลย เขาเก็บข้อมูลการวิจัย ยี่สิบ ปีครับเขาเอาเด็กอิตาลีที่เกิด ให้มากินนมแม่ธรรมดาเนี่ย พอเริ่มจะหย่านมได้ก็เริ่มให้กินในพวกอาหารการกิน นะฮะอย่างเช่นกินผักกินอะไรเข้าไปกินข้าวกล้องข้าวอะไรก็ว่าไปนะฮะ เอาข้าวไปโรงเรียนกินอาหารธรรมชาติทั้งหมดปรากฏว่าผ่านไปยี่สิบปีเด็กทุกคนตัวขนาดนี้เลย สูงหมดเลยโดยไม่ได้กินนมสักสักอึกเดียวเลย นมวัวเขาไม่กินอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเป็นข้อพิสูจน์ว่าไม่ใช่หรอกที่บอกมาโกหก ขณะเดียวกันก็มีเรื่องการวิจัยที่พบว่าทำโดยบริษัทนมมั้ง เขาพยายามเอาคนมากินนมทุกวัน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  เพื่อจะดูที่ว่ามันป้องกันโรคกระดูกพรุนได้หรือเปล่าเก็บข้อมูลมาหลายเดือนนะฮะ ผลสรุปการวิจัยออกมาปรากฏว่าไม่เกี่ยวเลย นะไอ้กระดูกพรุนก็ยังพรุนต่อไปนั้นนมไม่ได้ช่วยเรื่องกระดูกพรุนเลย นี่ถ้ามามองในเชิงในเชิงระบาดวิทยา ก็คือดูไอ้โรคที่เป็นแล้วเปรียบเทียบข้อมูลที่เกิดขึ้น ถ้าพบว่า ประเทศที่กินนมเยอะที่สุด กินนมเยอะที่สุดนะฮะ มีประชากรในประเทศนะเป็นโรคกระดูกพรุนเยอะที่สุด อย่างเช่นแถวยุโรปแถวสแกนดิเนเวียนแถวอเมริกา ผู้หญิงกระดูกหักกันง่ายเหลือเกิน ประเทศเอเชียไม่เคยมีไม่กินนมเลยนะเมื่อก่อนนะไม่เคยกินนมเลยนะไม่เคยมี ถ้าถามว่าข้อมูลในเชิงระบาดวิทยามันก็บอกแบบนั้นน่ะแล้วเราก็ยังเชื่อว่ากินนมจะป้องกันกระดูกพรุน ไอ้ประเทศที่กินเองอ่ะหักกันเป็นแถวเลย ประเทศไทยกินผักน้ำพริกไม่เคยเป็นเลย ก็เป็นที่มาเอ๊ะทั้งนั้นเราจะเชื่อใครล่ะครับ จะเชื่อใครเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแบบเนี้ย แล้วปัจจุบันนี้ถามว่าคนเฒ่าคนแก่ที่กินกินนมอยู่ทุกวันเนี้ย กระดูกหักกันหรือเปล่า ผมไม่เคยมีใครกระดูกแข็งสักคนหนึ่ง นะครับเพราะนั่นนี่เป็นเครื่องบอกว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยบางทีเราต้องกลั่นกรองให้ดีด้วยว่ามันใช่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการติดติดตามพวก Western Diet เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยโรคที่ตามมานะฮะตอนนี้เรากำลังตามทางยุโรปตะวันตกนะรวมทางตามทางอเมริกาด้วยคือโรคกระดูกพรุน เมื่อก่อนประเทศไทยไม่เคยมีนะฮะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อก่อนไม่เคยมีใช่ไหมอยู่กล้ามเนื้อลีบไปเฉยๆเดี๋ยวนี้มีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมครับ โรคนิ่วเยอะแยะหมดเลยโรคความดันสูงโรคหัวใจนะฮะรวมทั้งโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโรคแปลกๆที่เมื่อก่อนนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วกินแบบนี้เขาเป็นกันเดี๋ยวนี้ประเทศไทยลอกเลียนมาเป๊ะเลยเป็นหมดเลยโดยที่เมื่อก่อนเราไม่เคยเป็นเลยนะฮะ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็ต้องดูว่าเมื่อก่อนมีคำพูดว่าอะไรฮะ you are what you eat นะแต่ปัจจุบันนี้การแพทย์เราพูดว่า you eat what you are ด้วย นะฮะเราต้องรู้ว่าเราเป็นใครควรจะกินอะไร นะและขณะเดียวกันเราก็เปลี่ยนที่เรากินด้วยก็ถูกต้องทั้งคู่ you are what you eat กับ you eat what you are เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับอย่างเช่น ถ้ากรุ๊ป O กรุ๊ป A เนี่ยกินนมเกิดเรื่องทุกทีเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ากรุ๊ป A ผมไม่กินนมนานๆกินทีกินไอติมแค่พอให้หายอยากแต่ไม่เคยไปกินนมทุกวันเช้าต้องนมหนึ่งลิตรไม่เคยนะเพราะกินทีไรมีปัญหาเรื่องท้องเรื่องไส้ทุกทีเลยจะเป็นโรคลำไส้ลำไส้บวมลำไส้รั่วท้องจะอืดพุงจะโตเลยบอกเฮ้ยไม่ใช่อ้วนนะแต่ว่าเนื่องจากลำไส้มันบวมเนี่ยจับหน้าท้องดูไม่มีอะไรไขมันมีแค่นี้เองปกติแต่พุงทำไมขนาดนี้ล่ะลำไส้มันบวมฮะเนื่องจากมันระบมจากการที่เรากินอาหารที่ไม่เหมาะเข้าไป เพราะฉะนั้นกรุ๊ป B เดี๋ยวพอกินได้นะใครในห้องนี้กรุ๊ป B ก็พอกินนมได้โดยไม่เคยมีปัญหา เอ บี ก็นิดๆหน่อยๆแต่มีปัญหาถ้าเยอะเหมือนกันนะฮะ เอ บี บี ก็พอได้บ้างเล็กน้อยแต่ A กับ O เนี่ยเขาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กินเข้าไปเกิดเรื่องทุกทีเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ผม A กับ O บอกเฮ้ยคุณไม่ต้องกินแล้วกันนี่คือ you eat what you are นะครับ ทีนี้อะไรบางอย่างเช่นบางคนย่อยไม่ดีนะ อย่างข้าวโพดเนี่ยคนกรุ๊ป B กรุ๊ป O จำไม่ได้แล้วกรุ๊ปอะไรบ้างนะฮะ O O นี่กินไปอ้วนแหลกลานเลยแคลอรี่ในข้าวโพดเนี่ยโอ้โหมันทำให้เกิดเรียกว่ากินสลึงเมาบาทเลยนะฮะกินไปแค่นี้อ้วนเอาอ้วนเอาเลยถ้าชอบแบบนั้นนะเพราะแคลอรี่เลยที่มันสูงมากเพราะใช้พลังงานได้น้อยยกตัวอย่างเนี่ย ตอนหลังกาชาดก็เริ่มนะถ้าท่านไปบริจาคเลือดที่กาชาดนะเขาเริ่มแจกแล้ว อาหารตามหมู่เลือดถ้าอยากได้รายละเอียดเดี๋ยวผมจะฝากหญิงให้แล้วกันนะอยากจะรู้ว่ากรุ๊ปอะไรกินอะไรนะฮะผมแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้ไม่ได้เอามาใช่ไหม เดี๋ยวผมอีเมลให้เขาแล้วกันนะฮะส่งเมลให้เพราะว่าก็พยายามรวบรวมอยู่ว่า ลองทำตาม guideline นี้ดูนะฮะแล้วดูว่ามันดีไหมถ้าดีก็ทำต่อไปถ้าไม่ดีก็เลิกทำ มันมีข้อยกเว้นบ้างนะมีข้อยกเว้นบ้างแต่ไม่มากนักนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องอาหารการกินเรื่องที่สองคือเรื่องนี้เรื่องของโครงสร้างร่างกายนะครับ stress tension bone subluxation ต่อไปฮะ chiropractic โอเคผ่านไปเลย เนี่ยฮะ เส้นประสาทเส้นเลือดข้อเนี่ยมันละเอียดมากเลยเห็นไหมฮะ ข้อแต่ละข้อนะเส้นประสาทออกมาเส้นเลือดออกมาเนี่ยนะครับ มันจะ มีสัญญาณประสาทผ่านเส้นประสาทมีเส้นเลือดเล็กๆผ่านเข้ามานี่ถ้าเกิดท่าไม่ดีตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับมันถูกบล็อกเนี่ยอันนี้มันชัดๆเลย ต่อไปฮะ แล้วเส้นประสาทแต่ละเส้นเนี่ยนะครับ มันจะสัมพันธ์กับสัมพันธ์กับอวัยวะภายใน เพราะระบบประสาทที่ออกมาเนี่ยอย่างเช่นข้างบนเนี่ยก็เกี่ยวกับตาต่อมไร้ท่อทั้งหมดนะฮะพอลงมาแถวนี้เป็นเรื่องหัวใจลงมาแถวนี้เรื่องกระเพาะบางคนท้องอืดท้องเฟ้อนะพอปรับหลังปุ๊บเออเลอมาเลยเพราะว่าเส้นประสาทที่มันถูกบีบเนี่ยมันถูกถูกคลายออกมาพอคลายปั๊บระบบประสาทมันเริ่มสมดุล ผมเวลาเวลาผ่าตัด คนไข้นะเวลาผ่าเข้าช่องท้องบางทีชอบแกล้งหมอดมยาเล่นเราดึงเส้นประสาทให้มันตึงปั๊บความดันตกเลย นะเพราะว่าเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ดึงปั๊บเอ้ยหมอดมยาตกใจความดันตกหมอเออใช่เพราะตอนนี้ดึงประสาทเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราปวดท้องเมน เวลาท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายท้องมากเนี่ยเป็นลมเลยใช่ไหม เคยไหมฮะ แบบเป็นลมหน้ามืดไปเลยเพราะความดันมันตก แล้วนั้นพวกนี้มันสัมพันธ์กันหมดนะฮะข้างล่างเหมือนกันนะครับต่อไปฮะ อันอันสุดท้ายนะคือเรื่องของเรื่องของพลังในร่างกายซึ่งเราพูดถึงว่าถ้าแพทย์ทางเลือกเขาพูดถึงก็คือคือพลังไหลเวียนหรือพวกปราณพวกชี่นะฮะพวกนี้นะครับต่อไปฮะ เอ่อมันจะมาจากการทำสมาธิผ่านไปเลย มันจะมีมันจะมีเขาเรียกอะไรต่อมไร้ท่อ แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้เป็นทฤษฎีอายุรเวทนะ ไม่ใช่ทฤษฎีแพทย์ปัจจุบันนะเขาบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยจะมีจักระ แต่บังเอิญบังเอิญทฤษฎีของอายุรเวทเนี่ยมันก็ตรงกับทฤษฎีปัจจุบันตรงต่อมไร้ท่อพอดีเลย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต่อมไร้ท่อจักระมันตรงกัน นะต่อมไพเนียลต่อมพิทูตารี่นะฮะต่อมไทมัสต่อมไทรอยด์นะฮะต่อมหมวกไตอะไรให้มาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ละต่อมเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนซึ่งไปควบคุม อวัยวะของร่างกาย และต่อมเหล่านี้นะครับมันก็จะมีมีสัญญาณประสาทจากไขสันหลังออกมาควบคุมอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเกิดมันมันไม่สมดุลเนี่ยต่อมมันทำงานไม่ดีร่างกายก็ถูกบล็อก